ของตำรวจที่ขยายผลคู่หูต่างวัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวไต้หวันนะคะแล้วก็หนุ่มแม่สลองนอกที่ไปเช่าบ้านพักหอพักห้องเช่าไปยันเกสต์เฮาส์บนดอยเชียงรายค่ะแล้วก็ได้มีการติดเครื่อง SimBox รวมถึง หก จุดตั้งฐานในการหลอกลวงเหยื่อนะคะความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจกกวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษบกสสพห้าเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาคห้าจับกุมมิสเตอร์ลินชุนห่างอายุ สี่สิบ ปีชาวไต้หวันตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงรายและนายโสพลแซ่ย่างอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวแม่สลองนอกจังหวัดเชียงรายตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงรายฐานความผิดพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติการจับกุมมีขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าได้มีผู้แจ้งหมายเลขโทรศัพท์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ผ่าน Google Form หมายเลขโทรศัพท์นั้นมีการใช้งานในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจึงทำการสืบสวนพบว่ามีกลุ่มบุคคลมีพฤติการเช่าห้องพัก สอง จุดใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเพื่อติดตั้งเครื่อง SimBox ซึ่งเป็นเครื่องมือที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้เป็นตัวกลางในการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตจากต่างประเทศเพื่อติดต่อกับเหยื่อที่อยู่ในประเทศไทยจากนั้นจึงรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้นจากศาลจังหวัดเชียงรายเข้าตรวจค้น สอง จุด คือบ้านพักอาคารจีในโครงการ The Jazz Village ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายและบ้านเช่าเลขที่ หนึ่งศูนย์แปด ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายพบอุปกรณ์ SimBox พร้อมอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจุดละหนึ่งเครื่องรวมเป็นสองเครื่องต่อมาได้ทำการขยายผลพบข้อมูลผู้เช่าคือมิสเตอร์ลินชุนหังสัญชาติไต้หวันและนายโสพลจึงได้ทำการรายงานสืบสวนขออนุมัติศาลออกหมายจับบุคคลทั้งสองและติดตามจับกุมบุคคลทั้งสองได้ตามหมายจับนะคะเมื่อสอบขยายผลก็พบว่าผู้ต้องหาทั้งสองรายยังไปเช่าสถานที่ติดตั้งเครื่อง SimBox ในบริเวณเดียวกันอีก สี่ จุดก็คือ หนึ่ง จุดหอพักหญิงตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย สอง หอพักแถวหนองบัวตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย สาม บ้านเช่าตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงราย สี่ เกสต์เฮาส์ตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายและเมื่อเข้าตรวจสอบก็พบว่าแต่ละจุดมีการติดตั้งเครื่อง SimBox พร้อมอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจุดละหนึ่งเครื่องซึ่งเมื่อรวมทั้งหมดในการปฏิบัติการครั้งนี้ได้ตรวจอายัดเครื่อง SimBox ได้ หก เครื่องและกล้องวงจรปิดแบบ ไอ พี Camera เจ็ด เครื่องนะคะที่ใช้ในการเฝ้าสังเกตภายในห้องที่มีการติดตั้ง SimBox ด้วยอย่างไรก็ตามหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้ทำการสืบสวนขยายผลเครือข่ายบุคคลที่เชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับกลุ่มแก๊งนี้เพื่อนำตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ